ไก่ onagadori ครับผม เป็นไก่หางยาวสายพันธุ์โบราณของประเทศญี่ปุ่นครับผม เป็นไก่ที่ในอดีตเนี้ย ชนชั้นสูงญี่ปุ่นนิยมเลี้ยงครับผม นี่ดูหางเขา กุ๊ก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  หน้าหล่อครับผม หน้าหล่องอนตั้ง หน้าเขาจะเป็นแบบนี้ครับ หน้าเขาจะคนหางครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าสร้อยระยาครับ สร้อยระยา สร้อยระยา หางครับ โคนหางเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม นี่เลยโคนหางเขา โอเค ขอบคุณครับสำหรับแม่บ้าน <laughs> แม่บ้านมาเป็นอ่าพรีเซนเตอร์ให้ครับมาจับไก่ให้ครับ ขอบคุณครับ อี พี นี้ลาแค่นี้ครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าลงให้ใหม่ครับผม ขอบคุณครับผม